ตอนที่ไปพม่ามันมีเรื่องหนึ่งคือ โยมนันเนี่ยตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ย่างกุ้งหรือว่ามาอยู่กรุงเทพไม่ทราบเพราะหนีภัยสงคราม โยมนัน สามีเป็นไกด์เหมือนกัน ไกด์ฝรั่งเศส โยมนันเป็นไกด์ภาษาอังกฤษภาษาไทย บ้านอยู่ที่จอกแม อำเภอจอกแม ตอนเหนือของรัฐฉานใกล้ๆกับ <coughs> กาลี่ขุนหิง แสนหวีขึ้นไปทางบนนู่น ปีนั้นไปพม่าโยมนันเล่าให้ฟังว่า มีอยู่ปีหนึ่ง ป่าช้ามันอยู่กลางย่างกุ้งเหมือนในจังหวัดลำพูนอย่างเงี้ย ป่าช้ามันไปดันไปอยู่กลางเมืองซึ่ง ทหารเนี่ยรัฐบาลทหารเขาก็ต้องการที่จะ เอามาทำเป็นสวนสาธารณะให้ประชาชนได้พักได้มีที่พักผ่อนหย่อนใจ รัฐบาลทหารเขาทำยังไงจะย้ายป่าช้านี่จากในเมืองออกไปไว้นอกเมือง เขาก็ทำหนังสืออย่างนี้โยม ไปถึงนี่ เขาก็ทำหนังสือ เหมือนกับหนังสือองค์การนี่แหละ จากรัฐบาลพม่านี่ตัวหนังสือพม่าเขาคงไปอย่างเงี้ยคงไปอย่างเงี้ย ประกาศ <laughs> จะว่าอย่างเงี้ยนะ ประกาศ ผี ที่อยู่ในป่าช้าทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกตัวทุกตน ที่อาศัยอยู่ในป่าช้าที่นี้บัดนี้รัฐบาลทหารพม่าต้องการที่จะ ใช้สถานที่นี้เป็นสถานที่ทำสวนสาธารณะ บัดนี้ก็ขอ ให้ท่านที่อยู่ในที่นี้ดวงวิญญาณที่อยู่ในที่นี้ได้เคลื่อนย้ายออกจาก สถานป่าช้าที่นี้โดยรัฐบาลจะส่งรถ GMC รถทหารนะ มารับทุกวันตลอดระยะเวลา7 วัน ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเขาประกาศเลย ลงชื่อนายกรัฐมนตรี เอาเขาทำเงี้ย นี่เรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องโกหกนะ ทีนี้ปรากฏว่าโยมนั้น มันก็เล่าฟังต่อไป เช้ามาจะมีรถ ของทหารน่ะรถประทุนกว้างๆนั่นน่ะ ที่มันมีเต็นท์อยู่ข้างหลังน่ะรถ10 ล้อนั่นน่ะ อย่างรถ10 ล้อ8 โมงปุ๊บ มันก็มาจอดแล้ว1 ชั่วโมงปั๊บ อ้าวจะออกแล้วนะ อ้าวใครที่จะขึ้นไปเที่ยวนี้เอาเต็มแล้ว1 ชั่วโมงนี้หยุด สมมติ8 ถึง 9เขาจะขนอย่างเงี้ย คือนายทหารพม่าเนี่ยเขาก็ไปดู ไปทูไปถามพระเถระพม่ามาแล้วว่าจะใช้วิธีไหน ที่จะไม่ให้ผีมารบกวนคนเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านก็เลยบอกให้ทำวิธีนี้1 ชั่วโมงขน1 ชั่วโมงขน1 ชั่วโมง8 ชั่วโมงเนี่ยตลอดตั้งเช้าถึงเย็นเนี่ยเลิก5 โมงเย็น เขาประกาศอย่างเงี้ยทุกวันก็ส่งไปส่งไป มันแปลกโยมนั้นแกเล่าให้ฟังมันแปลกตรงที่ว่า ไอ้คนขับเนี่ย มันเหมือนกับว่าตอนที่ขามาเนี่ยมันโล่งตอนที่ขับรถไปส่งถึงที่จะไปทำป่าช้าใหม่เนี่ยเขาทำป่าช้าใหม่ไว้รอข้างนอก เอาลงเนอะเดี๋ยวสมมติเนี่ย ถ้าทุกท่านลงเชิญลงได้ที่สถานีได้เลือกที่อยู่เอาตามสบายใจ อ้าวเสร็จแล้วอ้าวจะไปแล้วนะออกแล้วนะอย่างเงี้ยเขาก็ใช้พูดเองเออเองนี่แหละ คนอย่างนี้เรื่องถึงวันสุดท้าย วันที่7รถคันสุดท้ายน่ะเที่ยวสุดท้ายน่ะไอ้คนละขับมันก็พูดว่าโอ้วันนี้คงหมดแล้วล่ะ จาก3 โมงถึง4 โมงปุ๊บ มันขับส่งเที่ยวสุดท้ายวันนี้ขอฟรีสักชั่วโมงเถอะว่าอย่างนี้นะ4 โมงถึง5 โมงเนี่ย มันหยุด ไอ้คนขับเนี่ยนะ มันลักไก่เลยมันหยุดเลย ปรากฏว่าอยู่ต่อมาเนี่ยมันไม่สบาย ไอ้คนขับคนเนี้ย โยมนันเล่าให้ฟังมันไม่สบาย ป่วยออดออดแอดแอดไม่รู้เป็นยังไงอยู่ๆก็ป่วยนั่นป่วยนี่โอ้ยหมดเรี่ยวหมดแรง ไปถามพระเถระ พระเถระพม่าบอกว่า คุณเนี่ย ขับรถกินเวลาผี1 ชั่วโมงใช่ไหม ตกใจเลยแหละ ผมมันยังไงครับเนี่ย วันสุดท้ายน่ะพระเถระพม่าท่านมีฌานทิพย์เนี่ย ท่านบ้าเนี่ย คุณไปลักไก่ชั่วโมงเขา1 ชั่วโมงใช่ไหม ดูหน้าพระเถระครับยอมรับเลย ผมจาก3 โมง 4 โมงเที่ยวนั้นผมหยุดแค่นั้น4 โมงถึง5 โมงผมไม่ได้ส่งครับ ผีที่อยู่ในป่าช้าน่ะมันติดอยู่ที่นั่น มันกลับมาไม่ทัน มันก็เลยไปเล่นงาน คนขับนี่แหละ ถามว่าแล้วมันก็ถามว่าในขับรถมันก็ถามหลวงพ่อแล้วมันเป็นยังไงทำไม มันยังไม่กลับมันหนีไปไหน มันบอกว่าผีมันบอกว่า มันพูดกับหลวงพ่อที่มีตาทิพย์บอกว่า ผีมันไปหาญาติมันที่บ้านว่าง่ายๆผีมันไปเที่ยวบ้าน มันอยู่ไกลก็มีมันมาตายมันผีมันกลับมาไม่ทันกลับมาไม่ทันมันไม่เห็นเพื่อนมันแล้ว มันก็ไม่รู้อะไรมันก็ตามมาเนี่ย เขาจะให้โอกาสมันเหมือนกับมันหนีออกไปเที่ยวบ้านอย่างเงี้ย เนี่ยเรื่องเนี้ยผีมันรู้นี่ว่ามันสมมติว่า มันไปติดคุกบางขวางใช่ไหม สมมติว่าบ้านเราเนี่ย ต้องโทษที่คดีจังหวัดเชียงใหม่ ต้องโทษหนักบุกชะกันคดีฆ่า เขาก็ส่งไปจำคุกบางขวางใส่โซ่ตรวนใช่ไหม ทีบางทีก็ไปถูกยิงตายซะที่โน่น ทีนี้เขาก็เอาไปเผา ป่าช้านั่นแหละไปเผาในป่าช้าที่ ในกรุงเทพเนี่ยสมมุติอย่างเงี้ย มันกลับบ้านไม่ได้เนี่ยทีนี้เขาให้โอกาสมันอ่ะ7 วันเนี่ย จะขนเอาไปอีกป่าช้าหนึ่งเห็นไหมไอ้เรื่องคนถูกยิงตายนี่นะ ทนนักโทษที่ถูกยิงตายนะ ปีนั้น นักโทษแหกคุกที่ลำพูน หนีออกไป สมัยนั้นนี่พูดให้ฟังก็ได้ เป็น น้าชายของพระแตงอยู่ในวัด ร้อยตำรวจ ตีบุญเลิศอินทวงศ์ ซัดสองโป้งโป้งโป้ง ตายอยู่หลังกลางทุ่งวิทยาลัยเทคนิคลำพูน โซ่ตรวนมันยังติดมืออยู่ ผีมันไปเข้าบอกพี่น้องทั้งหลายโซ่มันก็ติดอยู่โยม อันเนี้ยทำเพราะนั้นนักโทษเนี่ย ถ้ามันถูกตาบ้านเมืองต้องแล้วเนี่ยเหมือนถูกตวนเนี่ย มันสมมติ กุญแจมันติดสองข้างเนี่ยมันพา กุญแจให้ตัดกันได้มันวิ่งได้ใช่ไหม มันก็ติดโซ่อยู่นั่นแหละเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้ใครไม่เอาออกให้มันนี่ไงพยานหลักฐานว่า คนต้องโทษต้องทัณฑกรรมแล้วเนี่ย จะต้องได้รับผลวิบากเป็นนักโทษตายในลักษณะนักโทษเยี่ยงนั้นแหละ ไม่มีเสื้อผ้าก็ไม่มีเสื้อผ้านั่นแหละ เหมือนเดียวกันโยมนันเล่าให้ฟัง พอ ผี พวกเนี้ย มันกลับไปแล้วไปเที่ยวบ้านมัน มันรู้ว่าอีก7 วันเขาจะขน ชั่วโมงสุดท้ายมันก็จะกลับมาแหละแต่ทีนี้ นายพลขับคนนี้ มันออกไปซะก่อน มันเลยไม่ไปไหนไปไหนไม่ได้เห็นไหม คำสั่งต้องโทษเนี่ยมันสำคัญนักนะ เนี่ยถูกต้องโทษทัณฑกรรมแล้ว ตายอยู่ในป่าช้านั้นก็ตายอยู่ในป่าช้านั้น คือวิบากวิญญาณใช้ที่นั่นยังไม่หมดยังไม่จบ ผีเขาก็มีสัจจะนะโยม 5 โมงก็เป็น5 โมงนะไปลักไก่เขาไม่ได้ นายคนนี้ นายทหารคนที่ขับรถเนี่ยพลขับคนเนี่ย หลังจากที่มันบอก เล่าให้หลวงพ่อหลวงปู่ฟังแล้ว ท่านบอกให้มันไปทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลให้ ผีที่ไม่ได้ไปแล้วทำไงรู้ไหม ทำบุญอุทิศให้แล้วเสร็จต้องเอารถขับไปรับ เวลา4 โมงถึง5 โมงบอกว่าเที่ยวสุดท้ายแล้วให้รีบขึ้นรถ ถ้าไม่งั้นตกรถแล้วไม่รับรองแล้วอย่างเงี้ย เนี่ยคือ สิ่งที่มันเป็น สิ่งที่เป็นปรากฏการณ์แปลกประหลาดมากเนี่ยย้ายป่าช้าในพม่านายคนนั้นก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บมันก็เอารถเนี่ย ตอนที่มันกลับเนี่ยนะโยม ผีมันก็หนีเที่ยวเหมือนกันนะโยมมันว่ารถนี่หนักตึง เลยอะ ขับไปส่งป่าช้าอ้าวถึงเวลาป่าช้าได้เที่ยวสุดท้ายแล้วใครไม่ไปแล้วไม่รู้แล้วไม่รับรองแล้วว่า เอาไปส่งคืนมา เงียบตั้งแต่นั้นมันก็หายป่วย เห็นไหมมันเป็นเรื่องแปลกไหม